สวัสดีค่ะคุณต่อ อันนี้พี่ส่งงบการเงินไป หากคุณต่ออยากจะดูตัวเลขในระบบ Server คุณต่อเข้าตรงนี้นะคะ แล้วคลิกคำว่า Remote แต่ของพี่มันเป็น Server มันจะเป็นระบบ run พอคุณต่อขึ้น Remote เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณต่อใส่ Computer Name ตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้ Username Password มันจะเป็น Optiplex ของคุณต่อที่พิมพ์ให้ไป แล้วคุณต่อก็กรอก Password ไป แล้วก็เข้าในระบบ Server ค่ะ ตอนนี้เข้ามาในระบบเสร็จแล้ว คลิกที่ตัวนี้นะคะ อยู่ตัวนี้ รหัสที่พิมพ์ให้คือเป็นรหัสของ Express คุณต่อดูที่ทำเสร็จแล้วคือกำไรกับตัว Neo คุณต่อดูได้เลย ตัว Neo Cluster ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง เป็นรอบระยะบัญชีวันแรก แล้วก็ไปที่รายงาน ไปที่พิมพ์ ไปที่รายงานบัญชี แยกประเภท รวมแผนกทั้งหมด กดตัวนี้ สิบสอง นะคะ แล้วก็มาที่เครื่องพิมพ์ แล้วก็กดจอภาพ ตรงนี้ หากคุณต่ออยากจะดูรายละเอียดในบัญชี จี แอล ที่ได้ลงไว้ คุณต่อเปิด เปิดตัวนี้มาอีกหนึ่งตัว เปิดตัวนี้มาอีกหนึ่งตัว ถ้าเปิดเข้ามาแล้ว แล้วตรงนี้มันไม่ใช่บริษัทที่คุณต่ออยากจะดู คุณต่อก็เปลี่ยน เบอร์ที่ทำเสร็จแล้ว อัปเดตคือเบอร์เก้ากับเบอร์สิบ กำไรกับ Neo แต่ตอนนี้พิมพ์จะพาไปดู Neo คุณต่อเช่น คุณต่ออยากจะดูเงินเดือนค้างจ่าย สองหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง คุณต่อไปที่ หก พิมพ์ ห้า สี่ บัญชีแยกประเภทนี้นะคะ ไปแบบปกติ แล้วเราเลือกบัญชีที่เราจะต้องการดูว่ามันลงรายการไว้ยังไง สองหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง เงินเดือนค้างจ่าย ระบุ พีเรียด ที่เราต้องการดู วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ปีสองหนึ่ง สามสิบเอ็ด สิบสอง สองหนึ่ง กดพิมพ์ กดจอภาพ กดตกลง มันจะเป็นรายรายการรายละเอียดที่เอาลงเอาไว้ เนี่ยค่ะ เป็นการดูเบื้องต้น แล้วถ้าเราต้องการจะออกก็กดตัวนี้ กดปิดไปค่ะ แล้วกดแปดไปที่ exit โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ